เราก็ทำการ แก้ไข ขั้วแบตอะไรให้เรียบร้อยแล้วนะ แล้วเราก็มาสตาร์ทให้ดู ฟังเสียงเครื่องนะครับ ฟังเสียงเครื่องนะ นี่เขาบอกเขาเพิ่งทำก้านทำข้อทำลูกมานะครับ ดับอีกแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับตามคลิป เบื้องต้นนะครับคันนี้นะครับเบนซ์ทะเบียนอะไรนะสี่ตัวท้ายอ่ะ
2269
คันนี้นะครับ2269นะครับ Nmax นะครับ รื้อออกมานะครับรอยลูกเบรกบนนะครับ นี่ครับลูกเบรก ก็ต้องเช็คนะครับว่ามาจาก ข้อเหวี่ยงที่เขาทำมาไหม เบื้องต้นมีรอยลูกเบรกแล้ว ลูกเบรกบนนะครับ ข้างล่างไม่เป็นรอยนะครับลูกเบรกบนนะครับ เนี่ยครับ นี่นะ ถอดออกมาสภาพนี้เลยครับ ก็เบื้องต้นนะครับลูกเบรกนะครับแล้วก็ จะต้องรื้อ เช็คอย่างอื่นด้วยนะครับ ว่า ฝารั่วไหม ระบบน้ำ ปกติไหมนะครับ แล้วก็ สิ่งที่เขาทำมานะครับก็คือก้านนะครับ ก็ต้องดูว่า เป็นที่ก้านด้วยไหม เพราะว่าถ้าไม่รื้อก็ตอบยากครับก็เบื้องต้นแจ้งประมาณนี้ก่อนนะครับลูกเบรกบนนะครับก็ต้องคว้าน อัพไซส์ ต้องวัดก่อนนะครับว่าเขาควานไซส์อะไรมานะครับ ถ้าเป็น58นะครับก็ต้องเป็น 58.5 นะครับ ขยับไป 0.5 นะครับ เบื้องต้นประมาณนี้ครับก็ฝากด้วยครับ นะครับทำมาจากที่อื่นนะครับก็เขาบอกว่าผ่าเครื่องมาแล้วนะครับเปลี่ยนก้านเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนลูกนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับ ผ่าเครื่องมาแล้วนะครับ ก็ให้ดูงานนะครับ ว่า งานแต่ละร้านต่างกันนะครับ อย่างของผมนะครับคือผ่าเครื่องมาชุดนี้ต้องเอี่ยมใหม่หมดเลยนะครับ ผมล้างให้อย่างดีแล้วก็เช็คด้วยนะครับตอนประกอบนะครับว่าน้ำมันเครื่อง ปั๊มขึ้นหัวหรือเปล่านะครับอันนี้ก็มีอาการ ลูกเบรกมานะครับเพิ่งทำได้ ไม่กี่วันนะครับก็ดูสภาพเครื่องนะครับ ก็ถ้าสังเกตหรือย้อนดูงานผมนะครับถ้าผ่าเครื่องนะครับช่วงนี้จะต้องเอี่ยมเลยครับ ก็ฝากด้วยครับว่า งานแต่ละร้านเป็นยังไงนะครับเราไม่ได้มาบูลลี่ช่างนะครับแต่อันนี้คือช่างที่เขารับทั่วไปนะครับเขาไม่ได้รับงานตรงรุ่นนะครับเขาอาจจะทำถูกกว่านะครับ แต่คือ ก็แลกมากับคุณภาพงานครับประมาณนี้เลยอย่างที่ผมทำนะครับราคาแพงกว่าก็จริงนะครับแต่คุณได้เครื่องใหม่เลยทำความสะอาดให้เอี่ยมๆเลยคือถึงเนื้อมีเนียมเลย ก็ฝากด้วยครับเดี๋ยวเราจะให้มาดูคันนี้ หาคันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับพอให้ดูครับ นะครับ เห็นไหมครับอันนี้ทำท่อนบนครับท่อนบนก็จะเอี่ยมๆแบบนี้เลยก็ฝากด้วยครับผมครับเบื้องต้นนะครับพี่ตอนนี้จะสตาร์ทนะแบตพี่เสียนะ แบตเสียเปิดกุญแจไม่มี ไฟขึ้นเลยตอนนี้ ตัวเลขแทบไม่ขึ้นเลย พอกดสตาร์ท ไม่มีเสียงเลย ไฟไม่พอนะพี่ตอนนี้ หลังจากที่ว่ารอบที่แล้วนะครับเราสตาร์ทเครื่องแล้วเครื่องครั้งแรกมีเสียงดังนะครับเราก็ทำการแก้ไขตัวดันโซ่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวให้น้องสตาร์ทให้ดูครับ เสียงเงียบๆเลยครับ อันนี้เรายังไม่ได้ยึดนะ รอบเดินเบานิ่งๆนะครับไฟเครื่องไม่มีโชว์นะครับ ไฟเครื่องไม่มีโชว์นะครับเดี๋ยวเรามาแก้ตรงอื่นต่อนะครับ ก็ลูกค้ามีให้ทำระบบไฟให้ใหม่นะครับนี่ของเดิมมาครับประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาแก้ระบบให้ใหม่เครื่องยนต์ก็คือเงียบแล้วเดี๋ยวเราทำการประกอบไล่น้ำนะครับ เดี๋ยวเรามาตัดคลิปตอนทำเสร็จชุดเครื่องให้อีกทีหนึ่ง เรามาอัปเดตคันนี้นะครับก็เบื้องต้นนะครับ ก่อนหน้านี้มาครับไปทำร้านหนึ่งมานะครับแล้วก็วิ่งได้ไม่กี่วันนะครับก็มีอาการเครื่องดังครับเจ้าของก็ไม่รับผิดชอบให้นะครับก็ให้ผมไปยกมาจากร้านนะครับแถว เลิศศิลป์นะครับก็ยกมาครับทำการตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับต้นคลิปก็เบื้องต้นก็มีลูกเบรกนะครับ ก็ไล่เช็คนะครับก็เอาเสื้อลูกนะครับ ไปตีปอกให้ใหม่นะครับก็เป็นลูกเดิมนะครับ58มิลนะครับ แล้วก็มาไล่เช็คครับจุดที่ทำให้ลดลูกเบรกนะครับก็ มาพบหัวฉีดนะครับเป็นหัวฉีดของ125นะครับซึ่ง Nmax ใช้ หัวฉีดที่นั่นจ่ายน้ำมันมากกว่า เครื่อง125 cc นะครับก็เป็น หัวฉีดที่ใส่มาก็4รูนะครับก็จ่ายน้ำมันไม่พอนะครับทำให้ลูกเบรกนะครับก็ทำการแก้ไขนะครับเบื้องต้นนะครับก็ เปลี่ยน หัวฉีดให้ใหม่นะครับแล้วก็เสื้อลูกเดิมนะครับ เอาไป คว้านใหม่ให้นะครับเป็น58เหมือนเดิมนะครับตีปอกเหล็กนะครับก็ของเดิมก็ตีปอกเหล็กมานะครับแต่ว่า มัน เบรกไปแล้วนะครับเราทำการแก้ไขให้ใหม่นะครับแล้วก็ ไล่ประกอบครับแล้วก็เปลี่ยนหัวฉีดนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวเรารีวิวให้ดูครับสตาร์ทติดปกตินะครับ ก็สตาร์ท ปกติครับ ก็ประมาณนี้ครับเบื้องต้นรถแสนกว่าโลครับ ก็ทำการแก้ให้ใหม่นะครับภายนอกก็ประมาณนี้ครับ ก็ประมาณนี้ครับ
ก็ฝากร้านด้วยนะครับ อู่ช่างหนึ่งนะครับใน YouTube ก็ฝากกด Subscribe กดติดตามและกดแจ้งเตือนนะครับ เพื่ออัปเดตคลิปดีๆ ขอบคุณครับ